ขนลุกญี่ปุ่นเอฟเฟกต์สุภโชคทัศนคติโตขึ้นหลังได้เล่นเจลีกบทสัมภาษณ์ล่าสุดโคตรดีด้านเวียดนามปลดโค้ชหลังโดนเอกนิษฐ์ยิงขณะที่ชนาธิปยิงอีกแล้ว BG ชนะเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยแต่ช่วงแรกนะครับนี่เลยครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วของดีๆแบบนี้ไปซื้อทานกันบอกเลยว่าได้ประโยชน์อย่างมากต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ไม่รอช้าเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าในช่วงแรกนะครับไปอัปเดตเรื่องราวของ2นักเตะไทยในการค้าแข้งเจลีกกันหน่อย ไปพูดถึงน้องเช็คสุภโชคสารชาติกันก่อนนะครับตัวรุกทีมชาติไทยของทีมฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับนะตอนนี้ก็ฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นกับซัปโปโรนะครับถึงแม้ว่าในสุดสัปดาห์นี้เจลีกจะไม่มีแข่งขันเนื่องจากเขา เว้นวรรคให้กับโปรแกรมฟุตบอลถ้วยแต่ซัปโปโรก็ฝึกซ้อมปกติเดี๋ยวเขาจะมีเกมอุ่นเครื่องด้วยก่อนที่จะกลับมาเล่นอีกทีคือในช่วงวันที่ 20 ตุลาคมด้วยการไปเยือนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสซึ่งเป็นเกมสำคัญที่จะพลาดไม่ได้นะครับซัปโปโรวางเป้าต้องมี 1 แต้มรวมไปถึงเดี๋ยวจะกลับมาเล่นในบ้านเจอกับโยโกฮาม่า FC วางเป้าถึงการคว้า 3 คะแนนด้วยกันเพื่อที่จะการันตีรอดตกชั้น 100% นะครับ สุภโชคสารชาติก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะพาทีมรอดตกชั้นแล้วก็ผลงานส่วนตัวเนี่ยก็อยากจะยิงให้ถึง 10 ลูกขณะที่เรื่องของการลุ้นดาวซันโวเนี่ยอันนี้ก็มันเป็นโบนัสเป็นกำไรถ้าเกิดได้แต่เช็คเนี่ยเขาโฟกัสในการช่วยทีมอยู่รอดปลอดภัยก่อนนะครับจากการที่สุภโชคไปเล่นเจลีกเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้เลยคือเรื่องของ ทัศนคติที่โตขึ้นครับคุณผู้ชม ล่าสุดเนี่ยมันบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจที่ผมมาเอามาฝากกันอย่างที่บอกตอนที่น้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยยิงประตูได้เนี่ยเอกนิษฐ์ได้พูดถึงสุภโชคด้วย เพราะว่าสุภโชคเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ให้คำแนะนำเอกนิษฐ์อยู่ตลอด สุภโชคบอกเอกนิษฐ์ว่าให้เขารอซ้อมอย่างเต็มที่อาจจะไม่ได้รับโอกาสมากนักแต่ถ้าทำงานในการฝึกซ้อมให้หนักในแต่ละวันเมื่อมีโอกาสมาต้องเล่นตามสไตล์ตัวเองและเพื่อทีมด้วยทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้และคว้าโอกาสนั้น อันนี้เป็นสิ่งที่ สุภโชคแนะนำเอกนิษฐ์ และสุภโชคก็มีความสุขอย่างมากนะครับหลังจากที่ได้เห็นเอกนิษฐ์ปัญญากองกลางทีมชาติไทยที่เป็นโอ้โหรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วประเดิมสนามและทำประตูในเกมบอลถ้วยเอเชียเขาแฮปปี้มากนะครับเขามีความสุขมาก แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่เช็คพูดออกมาได้ดีมากนะเขาบอกว่าเขามีความสุขที่เห็นเอกนิษฐ์ยิงประตูแต่จากนี้ไปตัวเขาเอง ต้องทำงานให้หนักมากขึ้นขึ้นไปอีกถึงแม้ว่าเพิ่งจะยิงประตูได้แล้วก็ลุ้นดาวซัลโวสโมสรอันนี้สุภโชคพูดถึงตัวเขาเองนะ สุภโชคพูดเลยว่าเขาต้องเป็นตัวอย่างที่ดี ให้กับน้องๆรุ่นต่อไป เขาต้องเล่นให้ดีกว่านี้ในเจลีก พูดแบบนี้เหมือนนี่เลยนะแบบเป็นคำพูดที่ดีมากนะแสดงเห็นว่าเขาโตขึ้นและตอนนี้เช็คก็รู้ตัวเองว่าเขาอ่ะเป็นความหวังของฟุตบอลไทยความหวังของนักเตะไทย ที่อยากจะเล่นเจลีกในอนาคตสุภโชคต้องโชว์ฟอร์มให้ดีตอนนี้มันเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยจากชุดก่อนพี่เจชนาธิปพี่อุ้มพี่มุ้ยที่เป็นความหวังแต่คราวนี้มาถึงเขา เขาต้องโชว์ผลงานให้ดียิงประตูได้ต่อเนื่องทำให้ฟุตบอลญี่ปุ่นยอมรับนักเตะไทยมากขึ้น เฮ้ยนี่เป็นทัศนคติที่ดีนะพูดง่ายๆว่าตั้งแต่เช็คไปอยู่ที่ญี่ปุ่นไปอยู่ที่เจลีก ทัศนคติของน้องเขาโตขึ้นมากผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์เนี่ย รู้เลยได้ตอนที่ไปอยู่ซัปโปโรนะว่าเขาโตขึ้นเยอะจริงๆก็ผมมองว่าเป็นแนวทางที่ดีนะอย่างที่บอกนะครับการไปอยู่ฟุตบอลเจลีกนอกจากฝีเท้าจะเก่งขึ้น เรื่องของทัศนคติเนี่ยสำคัญ เดี๋ยวรอดูเช็คไปเล่นทีมชาติไทยตอนเจอจีนในเกมบอลโลกรอบคัดเลือกได้เลยเห็นได้ชัดว่าเขามุ่งมั่นมันตั้งแต่คิงคัพแล้วที่ตะโกนขอบอลให้บอลพุ่งไปข้างหน้าเนี่ยแหละครับที่ฟุตบอลญี่ปุ่นคอยสอนอยู่เสมอ ก็เป็นเรื่องดีๆแล้วกันลุ้นกันตอนนี้นะครับสำหรับเช็คกับการลุ้นคว้าดาวซัลโวของสโมสรซัปโปโรตอนนี้เนี่ยในเจลีกเนี่ยลงเล่นไปทั้งหมด20นัดยิง7ประตูกับอีก1แอสซิสต์ขณะที่ลูวันครับยิงไป2ประตูเท่ากับว่าฤดูกาลนี้ยิงไป9ประตูและเหลืออีก1ลูกก็จะเป็น10ประตู ก็ยังมีโอกาสที่จะทำได้เหลือโปรแกรมอีก 3-4 เกมให้ลุ้นกันติดตามน้องเช็คสุภโชคสารชาติกันนะครับส่งกำลังใจให้เขาเยอะๆนะขณะที่เจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อยก็มีมาฝากกันเหมือนกันนะครับก็ยังคงมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้บุ๊กก็ แฮปปี้มากขึ้นแล้วก็ปรับตัวเข้ากับอุระวะได้ดีมากขึ้นและที่สำคัญเลยนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เป้าหมายของบุ๊กคือการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีชื่อขึ้นไปอยู่ใน squad ในชุดที่จะลงแข่งขันลูวานคัพ ลูวานคัพรอบ รองชนะเลิศเนี่ยจะแข่ง2แมตช์ครับคุณผู้ชม อุระวะเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเตะวันพุธหน้ากับสุดสัปดาห์หน้าซึ่งบุ๊กตั้งความหวังว่าเขาอยากจะมีส่วนร่วมในเกมบอลถ้วยรอบรองชนะเลิศรอดูกันนะครับมันก็อยู่ที่การฝึกซ้อมว่าบุ๊กจะยกระดับตัวเองขึ้นไปได้จนถูกใจสกอร์ซ่ามีชื่ออยู่ในฟุตบอลถ้วยญี่ปุ่นหรือเปล่าใน AFC Champions League ตอนนี้มีแน่นอนแล้วแต่บอลถ้วยญี่ปุ่นอันนี้ก็ต้องเป็นอีก step และเจอกับมารินอสด้วยถ้าบุ๊กมีชื่ออยู่ใน squad ได้ในเกมเจอมารินอสเนี่ยแสดงว่าเขาไปได้สวยมากจริงๆรอลุ้นกันนะครับแล้วก็มีถ่ายทอดสดด้วยนะฟุตบอลลูวันครับรอบรองชนะเลิศ2เกมนะครับวันพุธกับสุดสัปดาห์หน้าผ่านทาง YouTube ของสยามสปอร์ตมีให้ดูแบบจัดเต็มก็ฝากเข้าไปดูกันด้วยรวมไปถึงนะครับเป็นเอฟเฟกต์เลยหลังจากที่เอกนิษฐ์ปัญญาลงไปและอุระวะ ลงเล่นในฟุตบอล AFC Champions League ไล่ถล่มฮานอยทีมจากเวียดนามด้วยสกอร์6-0เนี่ย มันส่งผลสำคัญนะครับเพราะว่าล่าสุดฮานอยครับวีลีกเวียดนามไม่ทนประกาศแยกทางกับโบซิด้าบันโดวิชนะครับอดีตกุนซือของบุรีรัมย์ที่รับงานคุมทีมฮานอย ตั้งแต่ในช่วงปี 2023 ปลดทันทีเลย คือไม่ใช่แค่อุระวะและเอกนิษฐ์หรอก คือเขาจะปลดตั้งแต่แพ้โปฮังสติลเลอร์ 2-4 แหละ 2 นัดเนี่ยบันโดวิชพาฮานอยลงเล่น AFC Champions League ครับคุณผู้ชมโดนไป10 เม็ด โดนเต็มๆก็เป็นที่มาทำให้เขาต้องถูกปลดนะครับเวียดนามทนไม่ได้เหมือนกันนะหลังจากที่ ผลงานของสโมสรวีลีกไม่ดีก็เลยปลดโค้ชแต่ก็มันก็เป็นปกตินะผมว่าฮานอยดูแล้วก็ไม่ได้แข็งแกร่งมาก และที่สำคัญแล้วมาเจออยู่ในสายโหดนะเจอทั้งโปฮังเจอทั้ง เนี่ยอุระวะแล้วเดี๋ยวไปเจออู่ฮั่นอีกเหนื่อยสำหรับ ฮานอยเดี๋ยวรอดูว่าจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ส่วนเอกนิษฐ์เดี๋ยวรอลงเจออูอาทางฝั่งโปฮัง2นัดอันนี้ก็น่าสนใจนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของนักเตะไทยในการค้าแข้งเจลีกจากนั้นขยับไปพูดถึงไทยลีกกันหน่อยเมื่อวานนี้นะครับพูดถึงเกมที่ BG ปทุมนะครับบุกไปเยือนสุโขทัยแล้วก็เป็น BG นะครับที่สามารถเก็บ3แต้มสำคัญออกมาได้ด้วยการบุกชนะด้วยสกอร์2-1นะครับสุโขทัยในนำก่อนแต่ BG เนี่ยได้เป็น BG นำก่อนขออภัยนะครับ BG ได้ประตูนำก่อนจากจักรพันธ์ไพสุวรรณแล้วก็อีกหนึ่งลูกจากพี่เจชนาธิปสงกระสินลูกนี้เนี่ยโชว์คลาสเลยนะจับบอลหลอกหน้าเท้ากระชากไปยิงเสาแรกเข้าไปอย่างสวยงามก่อนที่สุโขทัยจะไล่มาจากจังหวะผิดพลาดของชัชชัยบุตรพรหมแล้วก็เจอยิงเข้าไปไล่มา1-2แต่ BG ก็ยังคงรักษาผลการแข่งขันเอาชนะไปได้เกมนี้ต้องยอมรับนะว่า โหเป็นงานที่ยากของ BG แล้วก็พื้นสภาพสนามมันเล่นค่อนข้างยากแต่พี่เจชนาธิปถ้าพูดถึงนี่ก็ยังคงเอาตัวรอดได้แล้วก็สร้างสรรค์เกมได้เป็นอย่างดีนะดูว่าพี่เจหลังจบเกมโพสเลยโอ้โหเสื้อผ้าเลอะเปื้อนเพราะว่าสนามเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำชุ่มหมดเลยนะก็มีคนมากดไลค์กดแชร์แต่ก็โอ้โหพาทีมเก็บ3แต้มได้ก็ถือว่า BG ขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงชั่วคราวนะครับ BG ในมือของโค้ชธงเอาตัวรอดได้แต่จริงๆแฟนบอลอาจจะไม่พอใจเพราะว่าเรื่องของรูปเกมมันแรงอึดอัดแล้วก็น่าจะโดนใช่ไหมแต่อย่างที่บอกก็เอาตัวรอดได้ในช่วงเวลาที่ BG ต้องปรับเปลี่ยนอะไรเยอะแล้วก็นักเตะ สภาพไม่ 100% นะ แฟน BG คิดเห็นยังไงบ้าง คอมเมนต์เข้ามากันหน่อยผมว่าหลังจบโปรแกรม FIFA Day BG จะสมบูรณ์มากขึ้นและการตัวจะเจ็บจะหายกลับมาแต่หลังจบ FIFA Day เนี่ยจะเจอโปรแกรมโหดนะเจอกับฟอนตาเล่2แมตช์ใน AFC Champions League อันนี้เป็นงานที่เหนื่อยแน่ๆเลยนะครับอ่ะรอติดตามแล้วกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ใน channel ต้องซุยก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมที่สำคัญนะครับฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe รวมไปถึงนะครับนี่เลยครับแนะนำเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วไปซื้อกันนะครับของมีประโยชน์แบบนี้ซื้อกันมาทานเยอะๆต้องซุย confirm อร่อยมากด้วยคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ